ก็เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการยินดีมีเรื่องนะคะอย่างที่พี่ดีได้พูดไปเมื่อสักครู่ค่ะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสร็จแล้วนะเราก็จะต้องให้ผู้ที่ว่าอยู่ภายในแล้วก็เข้าใจในรายละเอียดรายสิ่งรายอย่างค่ะได้มาชี้แจงได้มาพูดคุยอธิบายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะซึ่งในวันนี้ค่ะเราก็ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นายกองเอกอดุลชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะเพื่อที่จะได้มาสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเล็กวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะที่ผ่านมาด้วยเหมือนกันนะยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ค่ะ
อืมอืม ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็
ส อยู่ในซ้ายแล้วนะคะเราใช้ระบบการโฟนอินนะคะสวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
อยู่ในซ้ายค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมอดุลชูทองครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตครับครับสวัสดีท่านผู้ผู้ฟังทุกทุกทุกท่านนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านรองคะอยากจะให้ท่านรองได้ข่าวความกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอถลางใช่ไหมคะจังหวัดภูเก็ตตามที่เราได้ตามตามกันเนี่ยเพื่อที่อีลบมาได้แลกกันว่าณตอนนี้เรื่องไอ้ไรต่อไรที่มันอาจจะโยงใยเกี่ยวข้องกันเนี่ยเดินต่อกันถึงไหนแต่ว่าเราให้คนที่อาจจะได้ไม่รู้ที่นะได้รับรู้กันเสีย
ค่ะ
ครับได้ครับได้ครับ
เบื้องต้นก่อนค่ะ ค่ะ
ครับก็อยากนำเรียนว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ เมื่อวันที่ยี่สิบกว่าๆของเดือนกุมภาพันธ์นะครับแผนยิ่งชาวไทยนะไป
ค่ะ
ไปเที่ยวในวันเข้าวันวันอาสาฬหบูชาวันมาฆบูชานะวันมาฆบูชา
ค่ะ อาวันมาค่ะเดือนสามค่ะ
มาฆบูชาไปเที่ยวริมทะเลแถวยามูแล้วครับไปนั่งตรงตรงระเบียงบันไดนะครับแต่ทุกฝรั่งทำลายนะครับทำลายแล้วก็เกิดเหตุบานปลายขึ้นมาว่ามีการปักลายดูโทกเหยียดย่ามกันโดยต่างๆนานานะครับคดีก็ได้ไปสู้สู้ทบทวนโรงพักสภ.ตะล่างนะครับสถานีตำรวจภูธรตะล่าง
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
แล้วก็เหตุการณ์ก็ ต่อเนื่องยาวนานมาจนอาทิตย์สองอาทิตย์จนถึงวันนี้นะครับ
ค่ะ
สิ่งฝรั่งนั้นถ้าพูดภาษานั่นคือชื่อชื่อนายเดวิดนะครับ
ค่ะ
เดวิดนี่จริงๆชื่อจริงก็ชื่อนาย นายอูสบีทแฟร์นะครับแต่ว่าหรือว่านายเดวิดนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยฉายาเนี่ยชื่อเป็นนายเดวิดนะครับเป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
อืม ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
ครับถ้าอยู่เมืองไทยมาประกอบธุรกิจก็คือทำ
ค่ะ
ธุรกิจของเปิดปางช้างและก็ทำมูลนิธิของ เกี่ยวกับการรักช้างนะครับ
อืม
ถึงมาอยู่ที่อำเภอตะล่างครับมีภรรยาเป็นคนไทยนะครับเป็นคนไทย
ค่ะ
นะครับเกิดเหตุเข้าใจผิดกันเรื่องที่ดินเรื่องบ้านอยู่ไทยไฟฝรั่งเข้าใจว่ามีคนบุกรุก
อืม
แล้วฝ่ายคนไทยก็เป็นหนังก็จะไปตีสาธารณะ
อืม
นะครับจนเกิดเหตุเกิดขึ้นนะครับครับเรื่องนี้ก็ในส่วนของ คดีนะครับคดีก็เป็นแจ้งความตั้ง ลงไปลงสถานีตำรวจภูธรแล้วนะครับเมื่อแจ้งความเสร็จแล้วเนี่ยตำรวจเรียกมาสอบถามหรือว่าแจ้งข้อกล่าวหาฝรั่งเจ้านายเนวิทแล้วนายเนวิทก็ให้การปฏิเสธนะครับว่าก็บอกว่าก็ไม่ได้ทำร้ายก็เพียงแต่ขับไล่ออกจากที่ดินแหละครับก็ลื่นลมไส้ลื่นลมไส้คุณหมอนะครับตามที่ร่างว่ากูก็นี่เป็นคุณหมอโรงพยาบาลดีบุกของโรงจังหวัดภูเก็ตนะครับแต่คุณหมอก็ยืนยันว่ามีการทำลายจริง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
นะครับนี่ก็การกระบวนการอยู่ในการชั้นศาลรอรอไปขึ้นศาลบอกก็ปฏิเสธนะครับศาลจะส่งศาลต่อไป
อืม ค่ะ
นะครับในในประเด็นนี้
ค่ะ ค่ะที่นี่พอเรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยค่ะท่านรองก็ยั่งหลายสิ่งหลายอย่างโดยเฉพาะพอผ่านทางสื่อโซเชียลนะคะคนที่โยไฟเอ่อที่จะต้องดูแลคนไทยด้วยกันหรือว่าโยค้างหมอเนี่ยค่ะก็อาจจะมีประเด็นอะไรที่มันสื่อจะใช้คำว่าคุดคุยขึ้นมาในหลายๆเรื่องอาชีพของฝรั่งคนดังกล่าวนะคะเรื่องของเทดินเทดินเนี่ยเทเสียงว่าในคันบันไดสามเซคันเนี่ยมีการสร้างรุกล้ำพื้นที่สาธารณะมาด้วยอย่างนั้นไหมคะท่านรองแล้วก็ตอนนี้ได้ดำเนินการเรื่องนี้ไปถึงไหนเดี๋ยวเราทำเป็นประเด็นประเด็นไปว่าหนึ่งเดียวนะค่ะ
ครับ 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 ครับพอพอครับผมพอมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็มีคนคุดคุยว่าฝรั่งนี้นิสัยเป็นอย่างไรนะครับอันนึงคือเขาบอกอยู่ต่างประเทศมีอาชีพเป็นรปภมาอยู่นี้ทำหน้าที่เป็นเศรษฐีร่ำรวยมาได้อย่างไรนะครับอันที่สองคือขับรถขับลาบนถนนรถกู้ภัย
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ อือหืออืม ค่ะ
จากบ้านก็สร้างบ้านไม่ยอมให้บ้านเนี่ยกีกว้างรถกู้ภัยจนเป็นความซึ่งจันลงปักแล้วมามาไกลเกลียนภายหลัง
อือหือ ค่ะ
หรือหรือเคยมีพฤติกรรมทำนองก้าวร้าวเปิดบ้านหรือว่าเอาเปรียบพนักงานลูกจ้างในตั้งในที่ทำงานแล้วเนี่ยคนพูดคุยมาหมากพอพูดคุยมาหมากก็ก็ดูดูว่าพนักงานคนนี้เข้าใกล้กันเป็นคุณหน้าวัดกลัวหรือเปล่า
ค่ะ อ่าฮะ อืมค่ะ
ถูกข้ามคนอื่นหรือเปล่าควรจะ ส่งคำถามว่า ให้ไหลออกไปหรือว่าแม่อยู่ในเมืองไทยแล้วจำนองว่าไม่ไม่ต่อวีซ่าให้นะครับที่ตอนนี้เป็นต้นนะครับแต่ก็บ้านที่อยู่เนี่ยบ้านหลังนี้ตัวนี่อยู่ได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะลาเป็นประเด็นนะครับประเด็นแรกคือเรื่องบ้านก่อนนะ
อือหือ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรื่องบ้านที่อยู่อาศัยก็ได้เช่าบ้านของบริษัทบริษัทหนึงนะครับเขาเช่าเป็นเป็นผู้เช่าไม่ใช่เป็นเจ้าของทรัพย์สินนะ
อือหือ ค่ะ
ค่ะ
ครับเขาเขาเป็นผู้เช่าเอ่อพอเจ้าพนักงานท้องถิ่นหรือเทศบาลเนี่ยไปตรวจสอบบ้านที่เขาเช่าอยู่เนี่ยปรากฏว่ามีบันไดประมาณสามขั้นกับราวบันไดระเบียงข้างๆเนี่ยลุกล้ำชายทะเลนะครับตอนนี้ประจำงานท้องถิ่นประกาศเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ให้รื้อถอน
อือหือ ค่ะ อือหือ
ตอนนี้หรือเมื่อวานก็รื้อถอนแล้วครับเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานรื้อถอนทั้งหมดเลยนะครับบันไดทุกขั้นเลยไม่อยากเก็บเพียงทำขั้นละหรือหรือบันไดทั้งหมดหรือเรานี่เป็นทั้งหมดนะครับนี่ร่างเหล็กแล้วไปตรวจสอบต่อว่าบ้านวิลล่าแถวๆนั้นริมทะเลเนี่ยมีประมาณกี่กี่สิบสองหลัง
อืม ค่ะ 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 อือหือ
ค่ะ
นะครับในยี่สิบสองหลังเนี่ยตรวจสอบแล้วสิบกว่าหลังก็มีการลุกล้ำเช่นเดียวกันมีบันไดมีระเบียงไม้และมีต่างเดินเป็นปืนปูนะลุกล้ำหมดเลยเทศบาลก็ต้องต้องฟ้องร้องออกคำสั่งจำงานเหมือนกันให้ให้รื้อถอนนะครับทั้งหมดที่ทำผิดในเรื่องของของ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของประเด็นของการสิ่งปลูกสร้างนะครับ
อือฮึ
ต้องเรื่องที่ดินหลักฐานในที่ดินก็เป็นนนนทราบขอ
อือฮึ
ถึงจะมาที่ดินก็ตรวจสอบแล้วนะครับมีที่มาที่ไปของที่ดินนะครับเรื่องหลักฐานที่ดิน
ค่ะ หมายถึงว่าเทมาของเทดินเทอาจจะมาจากเอกสารอย่างอื่นด้วยนี่ก็คือมาเป็นนอซอซ้ำก่อนนี่อันนี้ถูกต้องใช่ไหมคะท่านรอง
สองเรื่อง ครับ ถ้าถ้ามีตอนนี้คือแจ้งว่ามีหลักฐานนะครับมีสกหนึ่งมีน
อืม
นทสามขอมีหลักฐานที่เขาสามารถปกครองทำประโยชน์ได้
อ๋อค่ะ
ในการก็มาทบทวนเลยว่าจอบไม่จอบเนี่ยต้อง ดูอีกทีนึงแต่ตอนนี้ขณะนี้เป็นหลักฐานที่ที่มาจากหลักฐานที่มีเอกสารที่สามารถครอบครองและทำประโยชน์ได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อ่า
ท่านรองคะแต่ว่าในส่วนของหลักฐานในเรื่องของเทดินเททำวิลล่าตรงเนี้ยพอเขาเป็นเพียงแค่ผู้เช่านี่เขาอาจจะไม่ได้มามีสวนเนี่ยเพราะว่าถ้าบอกว่าหลักฐานไม่ผิดมีการเดือดร้อนมันจะต้องตกเป็นในเรื่องของบริษัทที่เป็นเจ้าของบ้านหลังดังกล่าวซึ่งเขาเป็นเพียงแค่คนมาเช่าอีกที่นึงมันจะเป็นแบบนั้นไหมคะ
ซึ่ง ครับใช่ คือคือผู้จาคนนี้สร้างความเดือดร้อนให้กับเจ้าของเจ้าของบ้าน
ค่ะ
ค่ะ
พอคุณมาจากบ้านหลังนี้คุณสร้างปัญหาตลอดวิวาทกับคนอื่น
อ๋อในประเด็นนี้
เลยทำให้ตรวจสอบว่าคุณอยู่ได้อย่างไรคือบริษัทที่ทำบ้านเจ้าเนี่ยเขา
อือฮึ
อาจจะเดือดร้อนเฉยๆว่าเขาอยู่ดีๆของของฉันเนี่ยตกอ่า
ค่ะ
ผู้สามาอยู่เนี่ยก็อาจจะปีหน้าถ้าเป็นเป็นเราเป็นใครคงปีหน้าให้ผู้สาหลังนี้ออกจากบ้านเราดีว่าดีว่าอยู่สร้างปัญหาใช่
ค่ะ ค่ะไม่แต่
ค่ะ
ไหมอันนี้เป็นของต้องเอกชน
ว่าความความหมายของยินดีก็คือว่าถ้าหากว่าเทดินก่อนเทจะมาเป็นนอซอสามกอเนี่ยมันมีเทมาเทไปไม่ถูกต้องอะไรต่างๆแล้วเนี่ยมันก็จะต้องไปดับเอากับคนที่เป็นเจ้าของบ้านอย่างนั้น
ใช่ใช่ถูกต้องครับแต่ต้นที่ดินก็ตรวจสอบแล้วที่ดินก็
อืม ค่ะ
ในขณะนี้ หลักฐานที่ดินก็ยังยืนยันว่าเป็นหลักฐานที่ถูกต้องก็ต้องเชื่อไว้ก่อนต้นจะตรวจสอบไปล้างหน่วยงานอื่นที่มาตรวจสอบเนี่ย
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
ต้องหน่วยงานที่นอกเหนือจากที่ดินแล้วพอที่ดินก็ยืนยันตีมาตีไปการออกหลักฐานเนี่ยก็ถูกต้องนะครับ
ค่ะ อ๋อโอเคค่ะค่ะ
ครับผมในเรื่องของที่ดินนะครับต้นว่าชาวบ้านไม่เชื่อไปยไม่เชื่อต้องลองปปชลองหน่วยงานตรวจสอบที่ดินอีกครั้งหนึงว่าที่ดินยืนยันในถูกต้องหรือไม่ก็เป็นกระบวนการชั้นต่อไป
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะท่านรองถ้าถ้าอย่างนั้นยินดีถามต่อไปนิดนึงเห็นว่าทาง
ต่อมาเดี๋ยวพฤติกรรม
ค่ะ
ครับ
ปปชเนี่ยก็เข้าไปดูในกระบวนการอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วด้วยในส่วนตรงนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรคะที่ปปชลงไปด้วยเนี่ยค่ะ
ครับครับถ้า ถ้าตามปรากฏข่าวที่ปปชไอ้ไอ้ข้าวสัมผัสไปดูเรื่องการสิ่งบุกสร้างทั้งหมดว่าอะไรก็อย่าตกตองหรือเปล่าเจ้าที่ของรัฐมีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำหรือเปล่าถ้ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐคนใดคนหนึ่งเอื้อประโยชน์ในท่านที่ไม่ชอบเนี่ยปปชจะจะเล่นงานกับปปชไปตรวจสอบก่อนเนี่ยจะดำเนินการกับคนที่เกี่ยวข้องนะตอนนี้
อืม ค่ะ
ต้องรอรอรอปปช ชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับปปชไปตรวจสอบแล้วนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ที่นี่เหมือนว่ายี่สิบสองหลังที่เป็นวิลล่าอยู่ในพื้นที่เดียวกันเนี่ยค่ะพอเรอในสวนที่ยืนลงมาเป็นบันไดที่คุณหมอไปนั่งเนี่ยเฉพาะหลังนี้หรือว่าหลังเอิญก็จะต้องดำเนินการภายในมีกำหนดไหมคะท่านรองว่าเออจะต้องให้เสร็จสิ้นจะโดยเร็วเหมือนกันนะ
ครับครับ ครับ ครับนั่งอื่นก็จากวันตรงเมื่อจากวันตรงที่นำออกคำสั่งแล้วเนี่ยต้องลือเอสไปในสามสิบวันถูกลังครับแต่ว่าผมดูแล้วจากการคุยกับจากวันตรงที่ว่าเจ้าของทรัพย์สินเนี่ยก็ไม่ไม่ได้มีปฏิปักษ์ใดๆก็ยินดีจะลือต้นตามคำสั่งนะครับ
ค่ะ อือฮึ
พอเมื่อวานก็มีมาลือเองครับจัดรถแมคโครจัดอุปกรณ์มาลือก้นเรียบร้อยหมดเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วครับเมื่อวานเนี่ยท่านสามารถติดตามในข่าวสารได้ว่าลือลือจุดเตะเกิดนั่นแหละเตะก็ไปเช็คอินได้รูปกันตอนนี้ไม่มีแล้ว
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
นะครับลือหมดแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เมื่อวานและตอนนี้ก็คือมีการจัดกระบวนการไล่ไล่สิ่งไล่อย่างตามที่ท่านรองได้บอก
ครับเดิมเดิมครับผมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของพฤติกรรมของชาวต่างชาตินะครับ
ค่ะ
ชาวต่างชาติครับตอนนี้ อยู่ระหว่างคดีเมื่อปฏิปฏิเสธการ วีซ่าก็จะหมดวันที่สิบสามมีนานี้ครับวีซ่าที่เขาได้ในเป็นวีซ่าประเภทหนึ่งปีเพื่อประกอบอาชีพในจังหวัดภูเก็ตนะครับ
อือฮึ ค่ะ อืม
แล้วก็พอสิบสามมีนานี้จะครบแต่ว่ามันมีเหตุปีนายส่งประการนะครับประการแรกคือถ้าคดียังไม่ถึงที่สุดคดีอยู่ชั้นศาลถ้ายังไม่ตัดสินหรือว่าอุทธรณ์ฎีกาหรือว่ากระบวนการทางศาลเนี่ยอย่างยาวเนี่ยก็ต้องต่อต่อมอจนต่อวีซ่าให้เขาเป็นประเภทผู้ต้องหาในคดี
ค่ะ อืม
จนถึงคดีถึงที่สุดอันนี้ก็ต้องต่อหรือว่าเอสเป็นการหนึ่งมีคดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นที่สองถ้าเกิดว่าคดีถึงที่สุดแล้วนะครับก่อนวันที่สิบสามมีนาที่จะถึง
อือฮึ
นะครับก่อนที่สิบสามมีนาก็ตอนนี้ต่างจังหวัดเนี่ยทำหนังสือเสนอเสนอก็ให้ ตมไม่ต่อวีซ่าจังหวัดได้ทำหนังสือโดยผู้ว่าราชการจังหวัดได้ทำหนังสือถึงตมไว้แล้วว่า
ค่ะ อือฮึ
ว่าถ้า ถ้าเกิดว่าไม่มีคดีอยู่ในชั้นศาลแล้วเนี่ยจะไม่ก็ว่าไม่ควรต่อต่อวีซ่าให้นะครับนะครับเนื่องจากว่าเป็นบุคคลที่ว่าเข้าค่ายที่อาจเกิดความหวาดกลัวหรือว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ก้าวร้าวหรือว่าพฤติกรรมที่สร้างความหวาดเสียวเป็นภัยอันตรายแก่แก่คนในภูเก็ตหรือคนในพื้นที่นะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านรองที่นี่ในในในประเด็นว่า
คือความว่าพฤติกรรมที่น่าที่ว่าสร้างความ สร้างเป็นไปต่อสังคมประมาณนี้นะครับ
ค่ะที่นี่พอบอกว่าเม็ดวีซ่าวีซ่าเม็ดอายุตอนวันที่สิบสามมีนาแต่ว่ามันจะต้องไปเชื่อมโยงกับข้อคดีที่อาจจะไปเกี่ยวโยงอยู่กับศาลลาวที่จะตัดสินกันเสร็จสิ้นหรือว่าไม่เสร็จสิ้นเนี่ยลองมองว่า
ค่ะ
ครับ
ในระยะเวลาตรงนี้คาดการณ์ว่าจะใช้เวลา เข้าใจว่าถ้าสิบสามก็มันแค่อีถึงเดี๋ยวนี้
แค่ตึงแล้ว
ถึงวางอีขึ้นศาลในอีนัดมันอาจจะระยะห่างออกไปเนี่ยมันปันผือคะลองมองว่า
ครับครับ ครับในกระบวนการจันสั้นเราไม่สามารถที่จะไปประมาณการได้เราไม่สามารถก้าวล่วงอำนาจได้นะครับแต่ว่าเมื่อสิ้นเงินมาได้สิ้นสุดจากกระบวนการศาลแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
ติดตามหนังสือที่จังหวัด ก็ความร่วมมือกับตมไว้แล้วนะครับทำเสนอความเห็นมาไม่
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ควรต่อวีซ่าให้นะครับเสนอก็ให้ยกเลิกวีซ่านะครับซึ่งตอนนี้ทางจังหวัดเสนอไปแล้วแล้วความเห็นของจังหวัดความเห็นตรงกับตำเห็นของของตำรวจภูธรจังหวัดด้วยกับผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดก็เห็นด้วยกับผู้ว่านะครับแล้วก็ทำหนังสือของตำรวจอีกฉบับหนึ่งซึ่งตมว่า
ค่ะ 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 อือฮึ
ว่ามีเหตุเองกันไม่ไม่ต่อวีซ่านะวีซ่าให้นะครับเพราะว่ามีพฤติกรรมที่น่าเชื่อว่าเป็นบุคคลนี่อาจจะเป็นภัยต่อสังคมหรือก่อเหตุสร้างความไม่สงบเรียบร้อยหรือว่า
ค่ะ
<coughs> ความไม่ปลอดภัยในชีวิตของประชาชนเกิดความหวาดกลัวอะไรทำนองนี้นะครับ
ค่ะค่ะที่นี่ถ้าขุบว่านะคะมันต่อเนื่องไปเรื่อยนะคะเดียนะถ้าขุบว่าวันที่สิบสามเนี่ยค่ะในส่วนของศาลก็ยังไม่จบเหมือนที่ท่านรองบอกว่าก็จะต้องต่อวีซ่าให้เขาก่อนแต่พอต่อวีซ่าในฐานะที่ว่าเป็นคนซึ่งจะมีคดีติดตัวโยเพื่ออีดำเนินการเรื่องนี้ให้แล้วเสร็จพอหลังจากคดีแล้วเสร็จเนี่ยก็ยังสามารถที่จะยกเลิกวีซ่าถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่จะอยู่ภายใต้ผู้ที่มีคดีติดตัวเพื่อที่จะให้เขาไม่สามารถที่จะอยู่ในบ้านเราได้แล้วเป็นแบบนั้นใช่ไหมคะท่านรอง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับคือถ้าเมื่อท่านถึงที่สุดแล้วนะครับกระบวนการพิจารณาต่อก็กับพิจารณาสองประเด็นคือประเด็นว่าหนึ่งพิจารณาประกอบคุณยังมีคุณสมบัติที่จะประกอบอาชีพในเมืองไทยหรือไม่ใช่ไหมแต่ถ้าดูตอนนี้ทางจังหวัดพิจารณาแล้วว่าไม่ไม่ไม่มีคุณสมบัติแล้วมีความควรที่จะไม่ต่อวีซ่าให้นะครับให้คุณกลับประเทศไปเพราะก็มีบริษัททะเบียนเป็นนิติบุคคลด้วยแต่ประเด็นนี้ก็ว่าจะเรียกร้องตามกระบวนการทางกฎหมายได้ว่าก็สามารถฟ้องร้องได้ว่าก็จดทะเบียนทำธุรกิจในเมืองไทยแต่ก็อยู่ไม่ได้และและประมาณนั้นนะครับก็มีกระบวนการในการกระบวนการในการดำเนินการน่าจะใช้เวลาแต่ในในข้อเท็จจริงคือตอนนี้ทางจังหวัดได้ออกหนังสือไปแล้วกำชับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะอ๋อ อืม อืม ค่ะ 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 อืม
หรือว่าควบคุมแล้วก็อ้างพยานหลักฐานเพิ่มเติมเปิดประกอบตามหนังสือจังหวัดที่สั่งว่าไม่ ต่อวีซ่าให้กับ ฝรั่งคนนี้นะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
อย่างที่ท่านรองได้บอกว่าเขาเองก็ได้จดทะเบียนนิติบุคคลในเรื่องของการประกอบอาชีพค่ะอยากจะทราบว่าตอนนี้ที่ว่า ฝรั่งคนนี้แหละค่ะที่ว่ามีเรื่องกับคุณหมอเนี่ยเขาประกอบอาชีพอะไรยังไงคะที่ว่าได้ดำเนินการอยู่ในประเทศในจังหวัดภูเก็ตของเราเนี่ยค่ะ
ครับค่ะ <coughs> อันแรกคือเขามีมีทะเบียนของทะเบียนพาณิชย์นะครับจดทะเบียนพาณิชย์ในทำธุรกิจเกี่ยวกับ ปางช้างนะครับ
อืม
แล้วก็อีกอีกต่อมาคือจดทะเบียนเป็นมูลนิธินะครับแล้วก็มีใบธุรกิจนำเที่ยวนะครับก็มีใบประกอบธุรกิจนำเที่ยวของทททจดทะเบียนพาณิชย์ครับ
ค่ะ
กับ กับของพาณิชย์จังหวัดนะครับ แล้วก็เป็นข้อจดในรูปของนิติบุคคลนะครับดำเนินกิจการในรูปของบริษัทนะครับ
อืม ค่ะ
ครับอันนี้ก็มีจดทะเบียนก็มีหุ้นส่วนตามหลักเกณฑ์ของกฎหมายบริษัทจดทะเบียนทางการค้านะครับว่า
อืม
ธุรกิจนำเที่ยวและเป็นตัวแทนธุรกิจนำเที่ยวมีการแสดงโชว์และความบันเทิง
อืมค่ะ
ในการนันทนาการนะครับเรื่องจู่ช้าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็มีคนไทยถึงเป็นภรรยาเขาเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นรวมกับกับเขาแล้วก็ตามหลักเกณฑ์ของกฎหมายจดทะเบียนเนี่ย
อืม
ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามูลนิธิเขาก็จดทะเบียนเป็นมูลนิธิมูลนิธิกรีน อีเลเว่น
อืม
ไวไลนะครับคือเกี่ยวกับมูลนิธิ ในวัตถุประสงค์คือเพื่อดูแลช่วยเหลือเยียวยาช้างที่บาดเจ็บ ครับให้ความรู้เลี้ยงดูช้างอย่างทุกวิธีกับควานช้างให้ความร่วมมือสนับสนุนกับกิจการภาครัฐนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ดำเนินการอื่นๆเกี่ยวกับกิจการกุศลไม่
ค่ะ
ค่ะ
เกี่ยวข้องเรื่องการเมืองอันนี้คือมูลนิธิที่เขาจดนะครับ
อ๋อค่ะ
มูลนิธิอันนี้การการได้ตรวจสอบตรวจสอบกับกับทะเบียนพาณิชย์พาณิชย์ก็ยืนยันว่ามีการจดทะเบียนถูกต้องนะครับ
อืม
แล้วก็ตรวจสอบทางมูลนิธิตอนนี้ทางอำเภอ ตารางกำลังตรวจสอบว่ามูลนิธิคุณนี่ครับเขื่อนหรือไม่ดำเนินการทุกวัตถุประสงค์หรือไม่ทำผิดวัตถุประสงค์เป็นมูลนิธิบังหน้าหรือไม่หาเงินมาแล้ว
อืมค่ะ
หาเงินส่วนตัวทำนี้อันนี้กำลังตรวจสอบอยู่ถ้าอันนี้จะเปิดถอนใบอนุญาตมูลนิธิด้วย
อืม
ค่ะ
นะครับ
ฮึ
และก็ตรวจสอบกับท่านปากรเรื่องจำระภาษีถ้าปากรก็ตรวจสอบเดี๋ยวล่างมาก็จำระภาษีภาษีในรูปของนิติบุคคลของบริษัทก็จำระภาษีอ่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์ในท่านปากร
ค่ะ อืม
อ่าหวานะครับแต่ว่าว่าเป็นความลับของของผู้จำระภาษีที่ไม่สามารถเปิดยอดได้
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ
แต่ยอดรายได้เขาที่รู้เป็นข้าวอย่างประมาณปีสี่สิบกว่าล้านสี่สิบ
อืม ค่ะ
ค่ะ
กว่าล้านก็ลงประเมินภาษีกันดูนะครับว่าถ้าใครรับรายจ่ายแล้วเนี่ยภาษีหลักเกณฑ์ภาษีต้องเสียภาษีเป็นได้ก็แนะนำดีที่บุคคลอาจจะเสียสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของหลักเกณฑ์กฎหมายก็เขาเสียเยอะนะครับเป็นหลักล้านดูนะครับอันที่นี้อันที่สองภาษีเงินได้ของบุคคลธรรมดาก็มี
ค่ะ อืม
work permit ใบอนุญาตจัดประกอบอาชีพในประเทศไทยจาก กระทรวงแรงงานนะครับจัดหางานจังหวัดเนี่ยออกไป ประกอบ work permit ได้ถ้าบาททำงานในในนี้ได้ก็มีในนามส่วนตัวนี่ก็มีเป็นลูกจ้างของบริษัทด้วยมีรายได้มีเงินเดือนด้วยเงินเดือนบุคคลนี้ก็ต้องมาเสียภาษี
อืม อืม
ด้วยกับเสียภาษีสองทางภาษีนิติบุคคลกับภาษีบุคคลธรรมดานะครับของผู้มีรายได้นะครับไอ้ตรงนี้ก็ตรวจสอบแล้วนะครับสรรพากรตรวจสอบแล้วแต่ก็ปีนี้ก็ยังไม่ยืนภาษีนะครับปีปีผ่านมาก็ยืนเพราะว่าภาษีบริษัทเนี่ยจะยืนปีละสองครั้งทุกหกเดือนนะครับประมาณเดือนพฤษภาเนี่ยเหลือมยืนนะครับ
ค่ะ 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 อืม อ๋อ อืม อืม
แล้วก็อีกที่หนึ่งที่ง่ากันยาประมาณนั้นแหละ
ค่ะ
ทุกต้องทุกหกเดือนยืนภาษีประเภทของนิติบุคคลนะครับ
ค่ะ
ถึงปางช้างก็ตั้งอีกตำบลนึงครับก็ปักอยู่อีกตำบลป่ากรอกเดี๋ยวปางช้างก็อยู่ตำบลเชิงทะเล
อืม
นะครับตำบลเชิงทะเลตั้งเทศบาลก็ให้เทศบาลเชิงทะเลตรวจสอบเช่นกันนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ท่านที่ก่อสร้างทำปางช้างในทุกตองหรือไม่นะครับ
ค่ะ
เทศบาลก็ไปตรวจสอบว่าท่านที่ก่อสร้างก็เหมาะสมนะครับอนุญาตให้ก่อสร้างแล้วก็มีห้องครัวห้องอาหารห้องน้ำห้องส้วมนะครับที่บำบัดน้ำเสียเขาจางอาบน้ำก็มีที่ระบายน้ำและขยะหมุนพ้อย
อืม อืม
ที่จางอาหารจางเด็ดเลือเนี่ยทิ้งอยู่ได้อย่างไรนี่ก็เทศบาลก็ดูแลอยู่กับมาตรการการความปลอดภัยนี่การจังหวัดท้องถิ่นก็ไปตรวจสอบควบคุมทั้งหมดนะครับในทุกกระบวนการในป้องกันประกอบอาชีพในเมืองไทยนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ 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 อืมค่ะค่ะแสดงว่าในประเด็นที่เป็นข้อคำถามว่าจะไปเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับหน่วยงานอะไรมั่งซึ่งคนที่มาโยประกอบธุรกิจโยแต่งงานกับคนไทยเนี่ยค่ะแล้วก็เขาเอ่อมีการสืบค้นเพื่อที่จะแล่ว่าเท็จจริงมันเป็นพันพลือนำไปสู่การประกอบเข้ากันในการที่อีดำเนินอะไรต่อไปหรือเปล่าหรืออีผิดอีถูกเป็นผู้มีอิทธิพลหรือไม่อะไรอย่างนี้นะคะท่านรองนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
บางอย่างก็คือออกมาได้สรุปแล้วว่าการไม่ผิดไรบางอย่างก็อาจจะว่าจะต้องเดินต่อเพื่อที่ได้คำตอบที่ชัดเจน
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ค่ะท่าน
ที่นี่ในประเด็นว่าจังหวัดภูเก็ตเนี่ยค่ะน้องเดียท่านรองคะมันเป็นเมืองท่องเที่ยวเราก็เข้าใจได้ว่าเรื่องอะไรต่างๆที่มันเกิดเป็นมูลราคารายได้ขึ้นมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะเล่าฉับไปในเรื่องของการคนที่มาเที่ยวที่นี่พอเกิดเหตุนี้ขึ้นมาเชื่อแน่ว่าหลายคนบอกว่าถ้าคุณหมอไม่มาโพสต์นั่นก็ไม่แน่ใจว่ามันจบแล้วจบเลยหรือเปล่าแต่พอมาโพสต์ขึ้นมากลายเป็นกรณีว่าต่างชาติมาก้าวร้าวกับคนไทยที่เป็นเจ้าของประเทศแต่ถ้าหากว่าการดูแลในส่วนของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาบ้านบ้านเราเนี่ยไม่ว่าอีเป็นเทภูเก็ตหรือว่าที่อื่นก็ตามเนี่ยทางจังหวัดได้ดำเนินการเรื่องนี้เพื่อให้มันเป็นเยี่ยงอย่างหรือว่าจะต้องมีข้อกติกาอยู่นะในการอีมาเที่ยวหรืออีมาทำธุรกิจอยู่บ้านเราเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันออกเพิ่มเติมมาเพื่อที่อีชี้แจงให้คนได้รับรู้กันมากขึ้นไหมคะท่านรองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับประเด็นของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ค่ะ
อยากนำเรียนว่าจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยว
อือฮึ
หลักของประเทศนะครับมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวปีสิบถึงสิบห้าล้านต่อต่อปีนะครับชาวต่างชาติมาเที่ยวเนี่ยซึ่งรายได้หลักของภูเก็ตเนี่ย
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยได้จากการท่องเที่ยวและบริการในภาคท่องเที่ยวนะครับซึ่งประมาณสามแสนถึงสี่แสนล้านต่อปีรายได้ที่ส่งให้กับประเทศนะครับเราต้องเข้าใจตรงนี้นะครับว่านักท่องเที่ยวมาปีสิบกว่าล้านเนี่ยที่มีเหตุ
อือฮึ ค่ะ
เหล่านี้เนี่ยผมว่าไม่ถึงไม่ถึงเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือว่า เหตุที่เกิดขึ้นก็มีจำนวนน้อยนะครับแต่ว่าทะเลาะวิวาทกันเองระหว่างฝรั่ง
ค่ะ
หรือทะเลาะวิวาทกันเองระหว่างคนไทยกับฝรั่งหรือว่าว่าก่อเหตุกันเองเนี่ยผมว่าก็จำนวนน้อยนะครับเราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับแต่
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
หลักๆของเราคือเราส่งเสริมการท่องเที่ยวให้ต่างชาติเข้ามาไม่ได้ว่าช่วงโควิดเกิดเหตุการณ์ป่วยไม่สบายเรายังต้องปิดประเทศไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าเราปิดประเทศเนี่ย
ค่ะ
แต่ได้ไม่มีเราต้องเปิดประเทศให้เข้ามานะครับเราต้องต้องเข้าใจประเด็นหลักของประเทศนะครับส่วนประเด็นรองคือในต่างชาติที่มาแล้วถ้ากระทำผิดกฎหมายเป็นผู้มีอิทธิพลคุกคามข่มขู่ทำร้ายกลางอันธพาลเอ็กอาร์ตมาดิตัน
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวไว้นะครับว่าว่าถ้าใกล้มีกำลังนี้เราก็ไม่เหลือกไม่วายและดำเนินการผลักดันกับประเทศทุกราย
อือฮึ อือฮึค่ะ
เราจะรับเฉพาะนักท่องเที่ยวที่ปฏิบัติตามกฎหมายไทย
ค่ะ
นะครับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวมาอยู่
อืม
พำนักระยะสั้นก็เช่นสามวันห้าวันหรือกลางกลางเป็นเดือนหรือว่าอยู่พำนักระยะยาวเป็นปีเนี่ยก็เรารับนักท่องเที่ยวทั้งหมดแต่ต้องมีคุณภาพแต่ต้องไปวัดตามกฎหมายไทยเปลี่ยนคนไทยเหมือนกันต้องอยู่เมืองไทยก็ต้องไปบัตรตามกฎหมายไทยคนไทยไปเที่ยวต่างประเทศไหนก็ต้องไปบัตรตามกฎหมายประเทศนั้นนี่ลักเลยนะครับทุกคนต้องไปตามกฎหมายแต่ว่าถ้าตามประเด็นที่โรงเรียนนั้นมาว่าคนนั้นคนนี้มีอิทธิพลหลาสุดหลาสวิตทำลายร่างกาย
อือฮึ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อตะโลกันที่ ห้างดังในจังหวัดตรังนี่เป็นต้นเป็นต้นนะครับท่องเที่ยวติดตลอก็ทำลายกันอีกตอนนี้เป็นต้นบางที่
อืม อืม ค่ะ
บางที่มันจะมีผมมีเซตเนี่ยคนเหล่านี้ที่ก่อเหตุเนี่ยก็ต้องต้องดำเนินการมาตรการตามกฎหมายแล้วส่งตัวกลับที่
ค่ะ อืม
ค่ะ
เหลือคนอยู่อื่นก็ได้รู้สึกปลอดภัยเหมือนกันนักท่องเที่ยวก็ไม่จบนักท่องเที่ยวที่ทำลายผู้อื่นเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะครับใครที่ ถ้ามาแจ้งเบาะแสได้ถ้าเจอคนทำความผิด อันธพาลนักเลงมาเปิดได้ไหมเนี่ยนักท่องเที่ยวห้ามประกอบอาชีพที่ไม่ได้รับอนุญาต
อืม
เช่นว่าห้ามมาเป็นตำไก่ห้ามเป็นไก่ห้ามห้ามขับรถรับส่งผู้โดยสาร
อืม อืม
นะครับห้าม ทำหน้าที่ หลายๆอย่างที่ทั้งวันสำหรับคนไทยถ้าเราเจอนะครับเจอว่าทำผิดแล้วเนี้ยแจ้งได้แจ้งผ่านศูนย์หนึ่งทำจังหวัดได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งห้าหกเจ็ดทุกจังหวัดนะครับเบอร์นี้เบอร์นี้เป็นเบอร์กลางหนึ่งห้าหกเจ็ดเนี่ยแจ้งผ่านศูนย์นำทำได้ทุกจังหวัดแต่สามารถควบคุมดำเนินคดีกับต่างชาติที่ทำผิดกฎหมาย
อืม ค่ะ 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 เอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ
นะครับผม
ค่ะ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะนายกองเอกอดุลชูทองเทไฮเกียรตินะคะยิ่งตรงมาจากภูเก็ตเลยมาลงเทหาดใหญ่แล้วก็ได้แลกกันทั้งสิบสี่จังหวัดภาคใต้ทางหน้าจอช่องสิบเอ็ดขอบพระคุณท่านรองมากๆเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผมครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ